ถัดมานะครับคนที่เกิดในปีเถาะ ปีเถาะปีนี้นะครับต้องบอกว่าครึ่งปีแรกนะครับชีวิตคุณเนี่ยยังดีอยู่นะคนอื่นก็ทบกันมากแต่ตัวคุณเนี่ยยังไม่มากอย่างที่โดนคนอื่นเขาโดนกัน คนปีเถาะนะฮะปีนี้ทั้งปีต้องบอกว่าเป็นปีที่เรียกว่าอยู่ใน safe zone ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก การใช้ชีวิตเรื่องการกินการอยู่การเงินการงานความรักเรื่องสุขภาพถ้าให้คะแนนก็ต้องบอกว่าเป็นดวงที่เรียกว่านะครับปัจจัยภายนอกเนี่ยไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยบอบช้ำการกระทำของตัวเองทั้งการกินการอยู่การใช้ชีวิตก็ดีขึ้นตามลำดับ เป็นปีแห่งการใช้ชีวิตแบบสมถะเรียบง่ายแต่มั่นคงปลอดภัยสำหรับคนปี เถาะนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้เป็นแบบนี้ถึงแม้อาจจะไม่หวือหวาไม่รวยไม่เงินไม่ เขาเรียกอะไรไม่ทุรุ่ยสุร่ายไม่มีปัญหาอะไรมากมายเนี่ยผมก็ถือว่าบุญแล้วนะเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าข้างนอกตอนนี้โอ้โหเศรษฐกิจการกินการอยู่การใช้ชีวิตมันเหนื่อยไปหมดเลยนะครับแต่ตัวคุณเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคนที่เกิดปีเถาะเนี่ยปีนี้ยังเรียกว่าจะเป็นปีที่ยังหายใจได้ทั่วท้องนะไม่ต้องร้องห่มร้องไห้ในเรื่องราวต่างๆมีชีวิตที่สุขกายสบายใจการกินการอยู่ดีก็จงรักษาชีวิตแบบนี้ไปจนถึงปี 2567 สิ่งสำคัญที่สำคัญจะเตือนของคนปีเถาะปีนี้คือให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆการเลือดตกยางออกเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังแต่ไม่รุนแรงนะครับคนปีเถาะนะครับถือว่าปีนี้ปีดีฉะนั้นก็ไม่ค่อยน่าห่วงอะไรกับเรื่องราวต่างๆในการใช้ชีวิตครับถือว่าดี